สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาพบกับโครงการน้องใหม่ในเครือสิรารมย์นะคะ นั่นก็คือโครงการ เดอะ ริช 4 ของเรานั่นเอ
Ooh, that sugar sweet.
ง
You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion.
สำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านที่มีราคาเริ่มต้น 1.1 ล้านบาท ไปจนถึง 3.3 ล้านบาท ก็คือโครงการนี้นี่เอง โดยขนาดที่ดินของโครงการนั้นจะอยู่ที่ประมาณ ขนาดที่ดินประมาณ 17 ไร่ จำนวนที่พักอาศัย 84 ยูนิต เฟสแรก 18 ยูนิต โดยประตูทางเข้าออกของโครงการนะคะ จะมีรปภ.นะคะ รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงเลย โดยทางโครงการของเรานะคะ จะมีกล้อง CCTV ติดรอบโครงการเลยค่ะ ในเรื่องของการเข้าออกของลูกบ้านนั้น ในการเข้าออกของโครงการ เราจะมีระบบสแกนทะเบียนรถ หรือเรียกง่ายๆว่า Easy Pass ที่จะเป็นประตูอัตโนมัติ สามารถสแกนทะเบียนรถเข้าออกของลูกบ้านได้ค่ะ
โดยโครงการของเรามีแบบบ้านให้เลือกทั้งหมด 4 แบบด้วยกันค่ะ คือบ้านเดี่ยว 1 ชั้น มี 2 รูปแบบ บ้านแฝดและบ้านทาวน์โฮมค่ะ และสถานที่ตั้งของตัวโครงการจะมาทางแยกปราสาทหินพนมวัน เดินทางเข้ามาแค่ 4 กิโล หรือ 7 นาทีเท่านั้นเองค่ะ โดยสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีครบ อาทิเช่น โรงเรียนประถม โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ร้านสะดวกซื้อ เซเว่น บิ๊กซี ซีเจ ร้านอาหารชื่อดัง ที่สำคัญยังมีรถโดยสารประจำทาง จะเข้าเมืองก็สะดวกมากเลยค่ะ และยังมีสถานที่สำคัญของคนโคราชอีกหนึ่งแห่ง นั่นก็คือ ปราสาทหินพนมวัน เดี๋ยวเราจะพาไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
และที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ คือปราสาทหินพนมวัน อยู่บ้านมะค่า ตำบลบ้านโพ เป็นโบราณสถาน คติในความเชื่อของเขมรโบราณค่ะ
ปราสาทหินพนมวัน ก่อสร้างด้วยอิฐในราวพุทธศตวรรษที่ 15 ต่อมาในราวพุทธศตวรรษที่ 18-19 จึงได้สร้างอาคารหินทับลงไป มีลักษณะคล้ายคลึงกับปราสาทหินพิมาย แต่มีขนาดเล็กกว่า จากจารึกที่ค้นพบ เรียกปราสาทแห่งนี้ว่าเทวาสม เป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดู ต่อมาจึงได้เปลี่ยนแปลงให้เป็นพุทธสถาน เป็นปราสาทหินที่มีขนาดใหญ่ เป็นอันดับ 5 ของประเทศไทย หลังจากที่เราได้ความรู้จากโบราณสถานสำคัญอีกหนึ่งแห่งของคนโคราช แล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะพาไปชมบ้านตัวอย่างของโครงการเรานะคะ ว่าจะสวยขนาดไหน
และสำหรับที่ยืนอยู่ด้านหลังนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบบ้านแฝดของเรา ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 1.3 ล้านบาทเท่านั้นค่ะสำหรับฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะคะ จะเป็น 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ที่จอดรถค่ะ และขนาดพื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้นะคะ จะเริ่มต้นที่ 36 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้าน 75 ตารางเมตรค่ะ และนี่นะคะก็จะเป็นที่จอดรถ สามารถจอดรถได้ 1 คันสำหรับบ้านหลังนี้เลยค่ะ และแบบบ้านแฝดหลังนี้นะคะ ก็มีพื้นที่จัดสวน สามารถจัดสวนได้แบบนี้เลยค่ะ และฟังก์ชันหน้าบ้านตรงนี้นะคะ
สามารถเพิ่มฟังก์ชันจัดสวนหย่อมเล็กๆ หรือสามารถเพิ่มโต๊ะเก้าอี้ปิกนิกหน้าบ้านได้เลยค่ะ ค่ะและนี่ก็เป็นห้องรับแขกของเรานะคะ สามารถวางโซฟาขนาด 4-6 ที่นั่งได้เหมือนกันค่ะ ค่ะ ถัดมาก็จะเป็นมุมรับประทานอาหารของเรานะคะ สามารถจัดวางโต๊ะอาหารได้ 4-6 ที่นั่งนะคะ แล้วถัดมาค่ะก็จะเป็นซิงค์ห้องครัวนะคะ มีหลุมให้1หลุมแล้วก็ช่องเก็บของให้2ช่องเหมือนกันค่ะ ค่ะส่วนหลังบ้านของเรานะคะ ก็จะกว้างมากๆเลยค่ะ สามารถต่อเติมเป็นลานซักล้าง หรือว่าทำเป็นครัวไทยได้เช่นกันค่ะและถัดมาเราก็จะพาไปดูห้องนอนเล็กของเรานะคะ ซึ่งบ้านตัวอย่างของเราวันนี้นะคะ ตกแต่งเอาไว้เป็นห้องอ่านหนังสือ เอาไว้เป็นมุมสันทนาการ หรือคุณลูกค้าสามารถตกแต่งเป็นห้องนอนได้เช่นกันค่ะ สวยมากๆเลย ค่ะและส่วนห้องนอนหลักของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือห้องนอน Master Bedroom สามารถวางเตียงขนาด King Size ได้ถึง 6 ฟุตเช่นกันค่ะ และที่สำคัญของบ้านทาวน์โฮมหลังนี้นะคะ ห้องนอน Master Bedroom ของเรานะคะ สามารถวางตู้เสื้อผ้า แล้วก็วางชั้นวางทีวีได้กว้างมากๆเช่นกันค่ะ ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้องนอนห้องนี้นะคะสำหรับบ้านทาวน์โฮมของเรานะคะ ยังจะสามารถมองเห็นพื้นที่สีเขียวด้านนอก ด้วยบานหน้าต่างที่กว้างมากๆเช่นกันค่ะสำหรับแบบบ้านทาวน์โฮมของเรานะคะ ราคาจะเริ่มต้นที่ 1.1 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ ฟังก์ชัน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก 1 ที่จอดรถสำหรับโปรเจกต์ทาวน์โฮมของเรานะคะ ทางโครงการของเราจัดทำให้สามารถยื่นกู้ได้ทุกอาชีพเลยค่ะสำหรับพนักงานที่สามารถยื่นกู้ได้นะคะ ก็จะเป็นพนักงานที่มีอาชีพอิสระยูทูบเบอร์หรือว่าผู้ที่ทำงานต่างประเทศ และก็จะเป็นข้าราชการที่มีอายุน้อยก็สามารถยื่นกู้ได้นะคะสำหรับที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบบ้านบ้านเดี่ยว ชื่อแบบบ้านรวยเงินค่ะ ราคาจะเริ่มต้นที่ 1.99 ล้านบาทเท่านั้นค่ะสำหรับฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะคะ จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก และ 2 ที่จอดรถค่ะ โดยพื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้นะคะ จะอยู่ที่ 54 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยของตัวบ้านจะอยู่ที่ 112 ตารางเมตรค่ะ ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นโรงจอดรถขนาดใหญ่ของบ้านหลังนี้ สามารถจอดรถได้ถึง 2 คันเลยค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ทางโครงการของเรานะคะ ก็จัดสวนหย่อมขนาดเล็กไว้ให้หน้าบ้านสำหรับให้มีพื้นที่สีเขียวของบ้านหลังนี้เลยค่ะ
Ooh, that sugar sweet. You got what I need. Sipping on the potion, all that good emotion.
เชิญค่ะ และนี่ก็จะเป็นห้องรับแขกของเรานะคะ สามารถวางโซฟาเป็นรูปตัว L นะคะ นั่งได้ 4-6 ที่นั่งเลยค่ะ ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ สามารถนั่งได้ 4-6 ที่นั่ง กว้างมากๆเลยค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นซิงค์ล้างจานนะคะ มีหลุมให้1หลุม
แล้วก็ช่องเก็บของให้2ช่องค่ะ แล้วก็หลังบ้านนะคะ สามารถต่อเติมเป็นครัวไทยได้เลยค่ะ ค่ะ และส่วนพื้นที่หลังบ้านของเรานะคะ ก็กว้างมากๆเหมือนกันค่ะ ลูกค้าสามารถต่อเติมเป็นเฉลียงนะคะแล้วใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะทำเป็นครัวไทยได้เช่นกันค่ะ แล้วนี่ก็เป็นปลั๊กไฟนะคะ ที่ทางโครงการของเรานะคะทำเอาไว้ให้คุณลูกค้าเพื่อที่จะใช้กับเครื่องซักผ้าค่ะ แล้วก็ทำท่อน้ำทิ้งเอาไว้ให้คุณลูกค้าแล้วเรียบร้อยเหมือนกันค่ะสำหรับห้องนอนเล็กแต่ไม่เล็กห้องนี้นะคะ ตกแต่งด้วยโทนสไตล์สีชมพูค่ะ สามารถวางเตียงขนาด 3 ฟุตได้ พร้อมกับตู้เสื้อผ้าใหญ่ ๆ ขนาดนี้เลยค่ะ และห้องนี้ของเรานะคะ ทางโครงการนะคะก็ได้จัดเป็นห้องสันทนาการนะคะ เอาไว้ให้ทุกคนในครอบครัวไว้พักผ่อน หรือว่าจัดเป็นห้องนอนเล็กอีกห้องหนึ่งได้เช่นกันค่ะ ค่ะสำหรับห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็เป็นห้องนอนขนาดใหญ่ที่สุดสำหรับบ้านนี้นะคะ สามารถวางเตียงขนาด king size 5-6 ฟุตได้เลยค่ะ แล้วห้องนี้นะคะยังสามารถวางชั้นวางทีวีขนาดใหญ่ เอาไว้ตรงนี้ได้เหมือนกันค่ะ และที่สำคัญนะคะ ห้องนอนห้องนี้ของเรานะคะ ยังมีห้องน้ำในตัว และโดยสุขภัณฑ์ของห้องน้ำบ้านหลังนี้นะคะ เราจะใช้สุขภัณฑ์จากคอตโต้แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้เหมือนกันค่ะ และแบบบ้านที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นแบบบ้านที่ใหญ่ที่สุดของโครงการเรียกว่าแบบบ้านรวยทองค่ะ โดยราคาเริ่มต้นของบ้านหลังนี้นะคะ เริ่มต้นที่ราคา 2.19 ล้านบาทเท่านั้นค่ะสำหรับฟังก์ชันของบ้านหลังนี้นะคะ จะมี 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องรับแขก และ 2 ที่จอดรถค่ะ โดยบริเวณหน้าบ้านนะคะ คุณลูกค้าสามารถจัดสวนหย่อม หรือว่าปลูกต้นไม้ตกแต่งตามไลฟ์สไตล์ของคุณลูกค้าได้เลยค่ะ แล้วบริเวณพื้นที่ใช้สอยของบ้านหลังนี้นะคะ สามารถจัดสวนหย่อมหน้าบ้านได้ทั้งสองฝั่งเลยแล้วมาดูกันบริเวณจอดรถของบ้านหลังนี้กันนะคะ สามารถจอดรถได้ถึง2คันกว้างมากๆเลยค่ะ และเพื่อนๆสังเกตไหมคะว่าโครงการของเราผนังบ้านจะเรียบมากๆเลยนะคะ เพราะว่าโครงการของเราใช้ผนัง Precast แล้วข้อดีของผนัง Precast นะคะจะทำให้ดูเรียบ แล้วภายในบ้านไม่มีเสาทำให้บ้านของเราดูกว้างมากๆนะคะ พร้อมทั้งผนัง Precast ของเรายังทนทุกสภาพอากาศเลยค่ะ ถัดมานะคะ เราก็จะพบกับเฉลียงหน้าบ้านนะคะ สามารถเอาไว้วางกระเป๋าหรือวางสัมภาระได้ก่อนที่เราจะเข้าบ้านกันเลยค่ะ และประตูของเรานะคะ ก็เป็นประตูกระจกสีเขียวตัดแสง ตกแต่งด้วยขอบอลูมิเนียมสีขาว มีความแข็งแรงทนทานมากเลยค่ะ และนี่ก็เป็นห้องรับแขกของเรานะคะ ฝ้าเพดานนะคะก็จะสูงมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ 3 เมตรเลยนะคะ ลูกค้า ห้องนั่งเล่นก็กว้างโปร่งสบายน่าอยู่มากๆเลยค่ะสำหรับโซฟาของเรานะคะ ก็สามารถนั่งได้ 4-6 คนเลยนะคะถัดมานะคะก็จะเป็นโซนรับประทานอาหารนะคะ สามารถบรรจุ คนได้ตั้งแต่ 4-6 ที่นั่งเลยนะคะ เดี๋ยวดาวจะพาไปชมห้องครัวนะคะ ซึ่งห้องครัวของเรานะคะ สามารถทำเป็นครัวไทยก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีซิงค์ล้างจานนะคะ1หลุม แล้วก็ช่องเก็บของค่ะ2ช่องเลย ถัดมาค่ะ จะเป็นโซนซักล้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูนะคะ สามารถเปิดมาหลังบ้านนะคะ เพื่อที่จะให้คุณลูกค้าค่ะ สามารถทำกิจกรรมหลังบ้านนะคะ เป็นบริเวณโซนซักล้างกว้างมากๆเลยค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นลานซักล้างนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะสามารถวางเครื่องซักผ้าได้
Music licensing reimagined.
แล้วก็ทางโครงการของเรานะคะ ต่อท่อไว้ให้แล้วเรียบร้อยค่ะ คุณลูกค้าสามารถซักล้างได้เลย และนี่ก็จะเป็นห้องนอนเล็กที่ไม่เล็กของเรานะคะ ตกแต่งด้วยสไตล์ earth tone นะคะ ลูกค้าสามารถวางเตียงได้ตั้งแต่ขนาด 5-6 ฟุตเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าของเรานะคะ ตกแต่งได้ตามนี้เลยค่ะ ถัดมานะคะ ห้องนี้นะคะ ทางโครงการของเรานะคะ ตกแต่งเอาไว้เป็นห้องตัวอย่างนะคะ ลูกค้าสามารถตกแต่งเป็นห้องทำงานหรือว่าทำเป็นห้องนอนของห้องนี้ก็ได้ค่ะ
Artlist.io.
ค่ะสำหรับห้องน้ำห้องนี้นะคะ ลูกค้าสามารถใช้เป็นห้องน้ำสำหรับเอาไว้รับแขกหรือว่าใช้สำหรับห้องนอน2ห้องนี้ได้เลยค่ะ ทางโครงการของเรานะคะ ก็จะใช้สุขภัณฑ์จากคอตโต้แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับห้องนอน Master Bedroom นะคะ
Music licensing reimagined.
เดี๋ยวมาดูกันเลยนะคะ ว่าห้องนี้จะมีความ Exclusive แล้วก็หรูหรายังไงนะคะ เชิญชมด้านนี้ได้เลยค่ะ ค่ะ ส่วนห้องนอน Master Bedroom ของเรานะคะ สามารถวางเตียงขนาด King Size 6-8 ฟุตนะคะ แล้วก็ Built-in ให้แบบนี้นะคะ ส่วนห้องน้ำนะคะ ก็ตกแต่งด้วยสุขภัณฑ์คอตโต้แล้วก็แยกโซนเปียกโซนแห้งให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วเหมือนกันค่ะ และข้อสำคัญอีกข้อหนึ่งนะคะ ของห้องนี้ก็จะมีหน้าต่างนะคะ สามารถเปิดปิดได้รับแดดยามเช้า แล้วก็ลมเย็นสบายๆฉ่ำๆมากๆเลยค่ะ โปรโมชั่นส่งท้ายคลิปพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่ชมคลิปนี้นะคะ รับเลยค่ะโปรดับร้อนในเดือนที่ร้อนที่สุดผ้าม่าน UV กันความร้อนทั้งหลังพร้อมส่วนลดสูงสุด 1-3 แสนบาท ฟรีค่าส่วนกลาง 2 ปีไปเลยค่ะ ที่สำคัญโครงการเรานะคะ มีพื้นที่สีเขียวหรือสวนหย่อมนะคะ เอาไว้ให้ลูกบ้าน ร่วมกันทำกิจกรรมยามเย็น หรือเอาไว้ออกกำลังกายได้เลยค่ะ สำหรับบ้านใหม่พร้อมอยู่ตอบโจทย์ชีวิตที่อิสระ เพราะเราใส่ใจในการออกแบบและความต้องการของคุณเพื่อชีวิตคุณที่ดีกว่า และความสุขที่มากกว่านั่นเอง โครงการของเราเปิดทำการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาและที่สำคัญ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ รวมไปถึงฝากติดตามช่องทางอื่นๆ ในเครือสิรารมย์ของเราด้วยนะคะ หรือถ้าหากมีความเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปตรงนี้กันได้เลยนะคะ เราจะมีแอดมินพร้อมให้ข้อมูลกันอยู่นะคะสำหรับวันนี้รายการสิรารมย์พาทัวร์ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย